ใช่ครับจริงๆเราได้ถ่ายตัว KV หรือว่าตัวโฆษณาอะไรเงี้ยไปตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้วแล้วครับแต่ว่าก็มาเปิดตัววันนี้ก็ถือโอกาสแล้ววันเกิดตัวเองพอดีแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์พอดีก็ดีใจที่ทาง Oxe'cure ก็ให้โอกาสเราก็ได้ใช้ product ของเขาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า ดีจริงๆแล้วก็ เห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยครับก็เลย ดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ
ยังบรรยากาศเป็นไงคะแฟนๆแบบมาให้กำลังใจเยอะเลยวันนี้
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่มา support เราวันนี้เพราะว่าจริงๆก็ เป็นงานที่ เราตั้งใจไว้ว่า จะวันเกิดนั่นแหละแล้ว ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้มาเจอแฟนๆในวันเกิดเราด้วยแล้วก็ support ทาง Oxe'cure ด้วยที่ให้โอกาสเราอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับ
เมื่อกี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยจากผู้บริหาร
ใช่
บอกเค้กมาให้เลย
อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเซอร์ไพรส์แต่ก็ขอบคุณทางผู้บริหารมากๆที่แบบ เห็นว่าเป็นวันเกิดเราแล้วก็ทำเค้กมาให้เราแบบน่ารักมากๆครับ
สำหรับโชว์วันนี้เราก็เตรียมพิเศษมาให้แฟนๆเหมือนกันทั้งแบบร้องเพลงทั้งเล่นตีกลอง
ใช่ครับจริงๆตัวเพลงก็ตั้งใจว่าเนื้อหาเราอยากจะร้องให้แฟนๆเพราะว่าเราก็ เนื้อหาตามในเพลงนะครับเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้เจอเขาแล้วก็เราจะเป็นคนแสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่า ก็ส่งความรู้สึกผ่านเพลงไปแล้วกันอะไรเงี้ยครับส่วนตีกลอง แฟนๆเขาชอบเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่มีโอกาสได้ให้เขาดูใกล้ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโอเคมันเป็นงานที่มันอยู่ใกล้ๆกันก็เลยถือโอกาสตีกลองเลย
อย่างวันเกิดตัวเองปีนี้เรามีความตั้งใจอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมคะ
ความตั้งใจอะไรเหรอครับจริงๆก็ งานที่ต้องทำอยู่จริงๆมันรออยู่แล้วแหละก็ตั้งใจจะทำงานที่ต้องทำให้แบบได้ดีกว่าเดิมเต็มที่กว่าเดิมอะไรเงี้ยครับส่วน จริงๆตั้งเป้าในชีวิตว่าเราอยากจะมีความสุขในทุกๆวันไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือว่าเรื่องเครียดเราก็อยากจะ สู้ไปกับมันแล้วก็มีความสุขไปกับมันอะไรเงี้ย
อย่างของขวัญนะครับของขวัญให้ตัวเองเนี้ยมีไหมพี่เจษ
ไม่มีเลยครับ
ไม่ได้คิดเลยเหรอ
ของขวัญให้ตัวเองเหรอ ไม่มีเลยครับช่วงนี้ผมโอเคมากหมายถึงว่าผม ได้ทำสิ่งที่ชอบได้แบบ ได้เล่นกับหลานได้อยู่กับครอบครัวแบบ ครบหน้าอะไรเงี้ยจริงๆ ก็มีความสุขมากแล้วครับ
ปีนี้คือ33
33ใช่ครับ
แบบคิดว่าเป็นแบบ lucky number ของเราไหมคะหรือว่าทุกเลขก็เป็น lucky number ของเรา
คนก็บอกว่าเลขสวยอะไรเงี้ยใช่ก็อาจจะโชคดีก็ได้มั้ง ซึ่งไม่รู้เหมือนกัน
ปีนี้มีแฟนคลับมาอวยพรเขาก็แบบว่าวันเกิดแล้วแบบมีแฟนได้ยังอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับมีแล้วมีแฟนได้ยัง
มีแฟนได้ยังอุ้ยยังไม่รีบครับ ยังไม่รีบครับมันต้องการมีแฟนคนหนึ่งผมว่าจริงๆพอเราโตขึ้นอ่ะมันต้องใช้เวลาในการแบบ พูดคุยทำความรู้จักอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วอย่างน้องๆในค่ายเองนี้แบบอวยพรแบบว่าขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนะ
ครับใช่ครับ ก็ตอนนี้คนก็มองว่าเราเป็นแบบ เหมือนเป็นรุ่นพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าด้วยอายุเขาก็จะล้อมาตลอดว่าเราอายุมากกว่าเขา ซึ่งเขาก็โอเคก็ผมว่ามองว่าน่ารักดีคือผมเป็นคนไม่ได้ซีเรียสกับอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับแล้วก็ น้องๆทุกคนก็รู้สึกได้ว่าเขาแบบ เคารพเราแล้วก็ให้เกียรติเราเหมือนกันใช่ก็ ทุกคนน่ารักหมด
แต่ว่าในไอจีที่เห็นแบบลงรูปแบบย้อนวัยมากเลยนะพี่เจ
ใช่คือก็ตั้งใจว่าจะลงรูปย้อนวัยเพราะว่าผมรู้สึกว่า อยากให้แฟนๆเห็นว่าแบบเราเติบโตมายังไงมาครับแบบภาพตอนเด็กๆก็เป็นเหมือนการที่เราย้อนไปดูตัวเองด้วยว่าแบบบางรูปผมไม่ได้ดูมันนานแล้วบางทีผมลืมอดีตช่วงนั้นไปแล้วด้วยซ้ำแต่พอกลับไปดูอีกทีก็แบบเราก็ ชื่นใจว่า ก็มาไกลเหมือนกันนะ ครับ
รีวิวรีวิวตัวเองตอนเด็ก สั้นๆให้คำจำกัดความตัวเองว่าไงคะตอนเด็ก
เด็กดื้อครับ เด็กดื้อแล้วก็เป็นเด็กแบบ ขี้อาย แล้วก็แต่ว่าผมว่าเป็นเด็กที่มีความสุขมากเพราะว่า ทั้งครอบครัวทั้งพี่น้อง ทุกอย่างเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นมาตั้งแต่เด็กอะ
ทราบไหมทราบไหมเราบอกว่าเราเป็นเด็กดื้อ
สุดๆสุดๆครับสุดๆใช่แต่ว่าก็จะดื้อเงียบนิดๆไม่ได้ดื้อแบบดื้อแบบให้คนรู้ว่าดื้อครับ
แล้วอย่างปีนี้ผลงานซีรีส์จะมีให้แฟนๆได้ชมบ้างไหม
จริงก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็จะมี ทางบุปผาราตรีที่จะเริ่มถ่ายประมาณน่าจะมิถุนาพฤษภามิถุนาเนี่ยแหละแล้วก็จะมี Eight Hours ที่เป็นซีรีส์ภาคต่อจาก Promise ก็น่าจะเริ่มถ่ายหลังจากบุปผาราตรีแล้วก็น่าจะมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งใช่ครับณตอนนี้นะครับแต่ว่าก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีก็ผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็น่าจะเหนื่อยแล้วสำหรับ
ชุมแล้ว
กลางปีเป็นต้นไปใช่ โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับพี่
birthday นะคะ อ๋ออยู่ โอเคค่ะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะ birthday นะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอาเนี่ย ที่ชอบเลยมาก ขอโทษค่ะ ของก็มีด้วยค่ะ อาเจ็บมือนะคะสายตานะโอเคดูสายตา ของก็ นี่ก่อนเลย
Birthday พี่เจห้างแตก
ไม่
ห้างแตกแล้วพี่
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากนะครับพี่เจครับพี่เจขอภาพนิ่งหน่อยจ้าหนึ่งภาพนิ่งนะเดียวสองครับ
ขอบคุณครับพี่
พี่เจครับขอบคุณ
ครับ
เจ็บเลยว่านี่ค่ะ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ขวัญเลย
เออไปไปเลย
Oh my god
ผมไม่โดนมันหรอเมื่อกี้
ป่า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 เมื่อกี้สายมันตึงใช่ครับ
ลงเองเหรอ
วันกระจายแตกเหรอ คนนี้ค่ะ คนนี้เป็นคนทำไมบอลแตกค่ะ
ครับผม
แอบแตก
ใครเป็นคนทำ
ไม่เจ็บหูเลย ใครเป็นคนท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วางได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันหันไปเห็นเธอนั่งได้ที่เลย
เอาแค่เสียง
ลงไหน
ไป อีจันอีจันอยู่ไหนจ๊ะ อันนี้ตกมาจากไหนไม่รู้พี่
จากไมค์ อะไร อะไรนะทุกคนฉันก็เห็น แฟนคลับมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ด้วย
ครับ ใช่ครับจริงๆอันนี้เป็นส่วนที่น่าจะเป็นแฟนคลับ
เออ
ที่ส่งไปที่ตึกแกรมมี่แล้วก็ ทางผู้จัดการไปเอามาให้แต่ว่ามีแฟนคลับก็ ส่งมาหลายทางครับก็ขอบคุณมากๆทางแบบไม่ว่าจะเป็นฝากไปทาง Be On Cloud หรือว่ารวบรวมกันส่งมาให้ที่ผู้จัดการเอามาให้ที่บ้านผมอะไรเงี้ยครับก็จริงๆคือผมยังไม่ได้เปิดอะไรเลยผมพยายามจะเปิดทุกอย่างในวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นวันเกิดอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็เห็นความตั้งใจของทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็ตามเราดีใจหมดครับผม
เดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นอะไรเป็นเค้กเงินเหรอเขาเรียก
อาจจะเป็นเค้กเงิน ได้
คิดว่ามันแบบว่า มูลค่าเท่าไหร่ไงไหมคะแบบว่ารู้สึกเป็นแฟนคลับสายเปย์ไหม
ผมไม่ทราบเลยครับจริงๆอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะไม่ค่อยรู้ว่ามันเท่าไหร่คือผมจะประมาณไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องเดี๋ยวไปดูอีกทีครับแต่ว่าก็ดีใจหมดแหละครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเยอะหรือมากมากหรือน้อยใช่
ขอบคุณที่แฟนคลับมอบความรักให้เราผ่าน
ใช่ขอบคุณแฟนทุกคนที่เห็นเราไม่ว่าจะเป็นแฟนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับที่แบบส่งของมาให้เราอวยพรให้เราหรือว่าติดตามผลงานเราเราก็ดีใจที่ มีทุกคนจริงๆ ครับ
เด็ดนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราทำไมลง
ครับพี่ ขอบคุณครับ
เก็บไม้นะ